กล้องให้แม่ดี
โอ้
สวัสดีค่
คือ
สวัสดีคร
ะ
ตะยานั
บ
อุ้ย
โอ้
ก็มันหลุดออกมาจาก
ก็แต่เฮียบอก
บริยานอย่างนี้ยานไม่เป็นตายานเป็น
ก็มันหลุดออกมา
มันเป็นเออ
ตาไง
อย่างก็
แล้วก็เลยขี่ช้าๆไง
น่ากลัว
โอ้
กลับรถ
สิบริยูอ่ะบ่พี่น้อง พี่น้องคะสิบริยูอ่ะบ่
ไปใส่นอก
โอ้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  แต่ถ้ามันมีอันนั้นงัดอยู่มันก็น่าจะไม่ลงนะ
อันนั้นมันงัดอยู่แต่ว่าข้างบนอาจจะล้มไหม ว่ามันคนอันนั้น
ถ้ามันต่ำกว่านี้มัน
ว่ามันคนเป็นรอย โอ๊ย เดี๋ยวถือเอาก่อนช้ามันต้องอยู่นิ่ง
พี่ลีถือเอาก่อน
มันจะเป็นไง
น้ำตาลซื้อมันก็ได้
อ่ะพี่เสียงก็ได้ ไหวไหม
ไหวไหมพี่กินเอาไหวไหม
ค่ะ
ไหวอยู่ถ้าเกิดขับช้า
ชอบชอบ
ซาเล้งสาวค่ะมือนี่
ชอบ
เอาพอไหม
รับบทซาเล้งสาวนะคะลมพัดเย็นดีพี่น้องคะ
สวัสดีค่ะ
ฝนก็ยังที่โต๊ะข้ามนี่แหละพี่น้อง ขึ้นเขาขึ้นเขาแล้วได้ห้ามผิด
อันจะไปเก็บเห็ดพี่น้อง เห็ดระโงกสาวเรายั่ว
ไปเก็บเห็ดค่ะ
น้ำตาลมันคือพี่กระสือให้ลูก
ต่อกล้องนี้ดีนะหนูขาวมาก แต่ว่า
โอ้
อุ้ยพี่บิ๊กมันของจริงไหมเนี่ย
โอ้ย เห็นไหม โอ้
โอ้
เขาก็จังมันลั่นทนแห้งนี่ละ
มันก็
ไล่นี่แหละเอาไล่นี่แหละ
สบายแล้วเนี่ย ฮะ
ไล่หน้าบ้านน้องเขียนนี่แหละ เออ มันแค่ธรรมชาติดีมันอยู่โค้งกันไปไหมปะ
กระโคงอยู่ดิ
เนาะ เก็บปีนิดนึงเนาะ
แม่ โอ้ยจะไปลงกันไหมพี่
โอ้ย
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 โอ้ย ก็ไม่เห็นแต่ยังหัวเลย
แจ้งเตือนมากับหัวโหลด
นี่โอเคไหมเดี๋ยวเบียร์โอเคไหม
โอเคค่ะ
แต่ว่าเบิ่งอะไรกับหัว
มีความสุขแค่
ไปเก็บเห็ดพี่น้อง ลูกเก็บเห็ด
ผู้ สุดผู้สาวนักซาลิ
ซึ่งผู้สาวนั้นเขาเดินไปเก็บเห็ด
ว่าสุดแต่ปกตินะ แต่ชุดพี่โกกีรู้แบบสวยๆเนาะ
ตรงนี้โอเคอยู่
เออประมาณนี้แหละ
ไปน้ำแน่จ้า
มาเด้อค่ะพี่น้อง
อุ้ย
อาจจะอีกซิป
โอเค
โอเคค่ะ
ดีขึ้นไหม
ล็อกรถก่อนนะ
นั่งอยู่บนซาเล้งใช่ไหมคะ
อะไร
นั่งบนซาเล้งค่ะ เป็นไงบ้างทุกคน
แอบกลัวตอนรถสั่นอยู่ด้วย
ไม่แอบหรอกค่ะกลัวเลย
เห็นไหมจ๊ะ
อ่ะยืนก็ได้อ่ะยืนก็ได้
โพท่าหนึ่งสองสาม
พี่สาวไปเก็บเห็ดบอก
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
โพธาน้ำตาลบ่ได้แอบ อุ้ยด่าขึ้นไง
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
เขาเล่นสีแคบหน้าจอ
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม ลำไทยทีมลำไทย ตีมลิง
โอ๊ยโอ๊ยน้ำตาเกลียดขึ้น
น้ำตาคือแหก็ไม่ได้แบบโกก
น้ำตาเกลียดขึ้นเลย
เหมือนมาก
พูดอะไร
เหมือนมากเหมือนจนแยกไม่ออกน้ำตาแขนเป็นอะไรอ่ะ
เหมือนมาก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 
โอ๊ยลองลิฟ
มัน
แฟน
ลองลิฟ
เป็นแผล
คลับส่งลิฟมาให้เยอะเลย
เอาคุยไอซีคุยไอซีแป๊บหนึ่งสิลูก
มันเป็นอันเลือดไหมพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะรุกสาวเก็บเห็ดนะคะ
รถ BM กับพาน้องขี่มา
อย่างกันนะ
รถ BM กับพาน้องขี่มา
มันจะเปื้อน
มันสิเปื่อนพี่น้อง
น้องโกกีจับดีๆนะ
มันสิเปื่อน อย่างกันนะนั่งดีๆเด้อตี
ขับรถระวังด้วยค่ะ
พี่น้องอันก่อนจะกินขั้นนี้ไอ้บิ๊กถามอยู่ได้ว่าเฮ็ดประกันชีวิตไปบ่
เฮ็ดแล้วพ่อ
เฮ็ดประกันชีวิตแล้วบ่พ่อนะพี่น้องค่ะ
น่ารักกันเลยนะคะขอบคุณ
พี่ปักหมุด
ค่ะ
ค่ะ
คุย
ขอบคุณค่ะพี่น้อง
โกกีนั่งขับเลยลูก
เป็นยังไงคะ
นะ
เป็นผู้ชายเลย
ไว้เป็นผู้ชายประสานพี่น้อง
กลับเบรกเนี่ย
มึงทานั่งขับรถด้วยนี่โอ้ย
ฝนจะตกแล้วใช่ค่ะ
ซาเล้งสาวนะคะ
คนสวยจัดดีเดอร์
จับอีกก็จ่าประสานชุดสวยขอบคุณค่ะ
ชุดสวยค่ะ เพราะชุดหนึ่งก็ปกตินะ แม่นอย่างอี
มุมนี้นะคะ
น่ารัก
น่ารักทั้งสามคนค่ะสวัสดีพี่อุ๋ยด้วยนะคะคุณแม่น้องแชมป์นะคะใช่
เอาพี่อุ๋ยเหรอ
เออพี่อุ๋ย
ค่ะ แม่น้องแชมป์
ส่งชุดมาให้ผมแบบเลิศๆสุด
สะออนชุดไปเก็บเห็ดเนาะจ้าประสัน พี่น้องชุดนี้ล่ะมันจังคือเฮ้า
โอ้ย แคปแคปว้าวว้าว
แคปประสันแคปรัวๆ
แคปรัว
แม่พึ่งนะคะบอกว่าแคปรัวๆนะคะ
เอาท่าที่รู้สึกว่าสวยที่สุดในโลกหนึ่งสองสามแชะ
มันแบบ
ไม่ได้เหรอ
โอเคค่ะได้แล้ว
เอาท่าที่คิดว่าขี้เหร่ที่สุดในโลกหนึ่งสองสามแชะ
จะไปอยู่ซื้อบ่คิดเลย
โอ้
ๆอุ๊ย
ย
ก็แรงอยู่นะ
เจ๊มันจะมาจากของงามอีหยังเนาะไทยแลนด์
บ่แม่น
ครอบครัวญาติพี่น้องหน้าตาดีทุกคนขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ สวยทั้งสองสาวขอบคุณค่ะครอบครัวญาติพี่น้อง อย่าพากันทิมเขียวด้วยอุ้ยพี่น้องก็มาแต่ยานแท้
ทีมเขียว บอกขาด บอกขาดอีนี่
บอขาดเอ้าเห็นฮอดบออีหลีบ่พี่น้อง
บอขาดบอขาด
ปวดโพว่าสั่น
เจ็บดักแล้วล่ะ
เรามามื้อนี้เขามาอัน
เย็บไปอีกไหม
อีกลูกนึง
เราตอนนี้โอเคเนาะ
โอเคแล้วค่ะ
ชงเลยลูก
พี่บิ๊กนั่งใช่ไหม
สาวเสิร์ฟไปอยู่ข้างหลัง
มาแม่มาแม่
ตาเสือ อันนี้คือ
โยกมันแรง
อุ้ยทำไมกล้องนี้สวยจัง
สาวเสิร์ฟ มือนี่เรามาเสิร์ฟอะไรนาข่างทุ่งหน้านา
มื้อนี้เขาพักยกพี่น้องค่ะไปเก็บเห็ดมาของกันแล้วก็เลยพักยกเศร้าเมื่อย
คักแบบห้ามาสั่นโอ้ยเลิ
สิได้ไปบ่นอกเก็บเห็ด
ศ น้ำตาลขอหนึ่งผลงานเพลงก่อนลูก
อ่ะน้ำตาลโชว์ไปเลยค่ะหนูไม่ได้ตั้ง
ยายของค่ะ
เอาต้องถือนี้ด้วยร้องต้องถือนี้ด้วย
หนูไม่ได้ตั้งใจดำไหม
โอ้ตายแล้ว
โอเคแล้วก็ร้องอ่ะ
คืออยู่เด้คือน้ำตาลอยู่เด้
โอ้ก็ร้อนอยู่นะ
ลองร้องสิว่าหนูไม่ตั้งใจพยายามเด้อหนึ่งสองสาม
อันนี้ลองน้ำตาล
หนูไม่ได้ตั้งใจดำหนูไม่ได้ตั้งใจดำ
เอา
หนูไม่ได้ตั้งใจดำหนูไม่ได้ตั้งใจดำ